สวัสดีค่ะ Mommy Channel ค่ะ คลิปนี้นะคะ จากที่คลิปก่อนหน้านี้นะคะ คุณแม่ได้ทำ ได้แกะทุเรียนไปใช่ไหมคะ แล้วก็เราจะมาทานไอศครีมทุเรียน ไอศครีมทุเรียนของเราไม่มีอะไรมากมาย คือการที่แกะทุเรียนเป็นจานแบบที่โชว์เพื่อนๆไว้แล้วนะคะ แล้วก็ เอาเข้า freeze เลย พอ freeze เสร็จแล้วมันเป็นยังไงผ่านวัน มันก็จะแข็งโป๊กอย่างนี้เลยนะ แบบ กดไม่ลงอ่ะ คือแบบแข็งมาก อันนี้ของวันก่อนนู้นที่เราแกะนะ แล้วก็อันเนี้ยเป็น คลิปที่เราเพิ่งเอาลงไปนะคะ หนัก อันเนี้ยหนัก อันเนี้ยเต็ม เยอะมาก คืออันเนี้ย ทั้งลูกยังไม่ได้ทานเลย แต่อันเนี้ยเรามีทานแล้วนะคะ ทานไปแล้ว แล้วก็คือด้วยความที่ เดี๋ยวดีดให้ดู คือต้องขออนุญาตของทานนะ ของกินนะ ว่าจริงๆเราไม่เอามาเป็นของเล่นนะ แต่ว่าเราจะเอาให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้มันเป็นไอศครีมจริงๆ ซึ่งไอศครีมมันต้องแช่ฟรีซถูกต้องไหม อันนี้ก็คือหลักการเดียวกันเป๊ะ คือมันเป็นแบบ ไอศครีมผลไม้น่ะ มันเป็นผลไม้ 100% แบบไม่มีน้ำตาล ไม่มีน้ำเชื่อม ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแปลกปลอมเข้าไปเลย มันเป็นเนื้อทุเรียน 100% น่ะเพื่อนๆ แล้วมันอร่อยมาก คือ เราจะใช้ไอศครีม เราจะใช้เนื้อทุเรียน เราจะใช้ทุเรียนที่มันเป็นเนื้อทุเรียน มันเป็นทุเรียนที่สุกงอม เป็นอันเนี้ยอย่างที่บอกคือมันเป็นปลาร้าไปแล้ว ถูกต้องไหมคะ ที่แกะให้เพื่อนๆดูอ่ะ อันนี้คือมันเป็นปลาร้าเลย แล้วก็ ส่วนอันเนี้ยก็เป็นปลาร้าเหมือนกัน แต่ว่ามันไม่ได้แบบปลาร้าเข้าขั้นถึงอันนี้นะ หอมอ่ะ คือกลิ่นมันหอมมากเลยจะบอกให้คือแบบ เดี๋ยวจะทานให้เพื่อนๆดูนะ แต่ไม่ได้ทานหมดจานนะ เพราะว่ามันแงะออกมาไม่ได้ แต่จะทานเท่าที่สามารถแงะออกมาได้ อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ แงะได้นี่คืออันเล็กนะ เย็น โพสต์เฟซบอก ชาวโลกว่า จานหนึ่งอ่ะคงจะทานได้เป็นเดือนอ่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ มันแงะออกไม่ได้ มันจะเป็นเนื้อทุเรียนแบบ 100% อ่ะ คือเราแกะระวังยังไงมันคืออันนั้นเลย ละลายในปากมาก เย็นมาก คือแบบว่านะ มันเป็นเกล็ดหิมะขึ้นเลยอ่ะ เสียวฟัน คือไอศครีมอ่ะยังใช้ช้อนตักได้ใช่ไหม แต่อันนี้ต้องมีดอย่างเดียวเลยค่ะ แต่อยากจะบอกว่ามันอร่อยมาก ถ้าเพื่อนๆเคยทานไอศครีมผลไม้นะ ที่มันเป็นรสชาติต่างๆเนี่ย อันนี้คือแบบนั้นเลยอ่ะ คืออันนี้อร่อยมาก อร่อยแบบ ไม่ต้องคิดอะไรมากเลยอะ เพราะมันไม่มี อย่างอื่นเจือปน ไม่มีน้ำเชื่อม ไม่มีการปรุงแต่งอ่ะ เย็น คือความเย็นขึ้นเลยอ่ะ อันนี้นะ เราต้องฟรีซต่อ ข้อดีของการทำ ไอศครีมทุเรียน คือเราไม่ต้องทิ้งทุเรียนทั้งที่มันเป็นปลาร้านะคะ อย่างบางคนน่ะ เวลาทานทุเรียน เวลาไปซื้อทุเรียนใช่ไหมคะ ก็จะบอกว่า อย่างที่บ้านก็จะบอกว่า ขอกรอบนอกนุ่มใน พอเราเจอเหตุการณ์หนึ่ง คือทางร้านเขาก็แกะ อุ้ย น้ำ ทางร้านเขาก็แกะให้แตะเนื้อแล้ว เขาบอกว่าโอเคไหม เราก็โอเค พอมาถึงบ้านปุ๊บเราแกะต่อ คือ น้องๆปลาร้าเลยอะ เย็นมาก เย็นแบบบอกไม่ถูกเลยอะ วันนี้แบบบรรยากาศดี บรรยากาศตอนเที่ยงที่เรามานั่งทานทุเรียนให้เพื่อนๆดูใต้ อื้อหือ มันฟินอะ แต่ระหว่างความฟินในการรับประทานนะ คือมือเราจะแข็งแล้วอะ เม็ดข้างในแข็งโป๊กเลยค่ะ เนื้อสัมผัสเขาคือไอศครีมเลยอะ หมด1เม็ดแล้วค่ะ ไปต่อไหม ขออนุญาตวางก่อน ไม่ได้อะ จะบอกเพื่อนๆว่า เวลาเราทานทุเรียนนะ สิ่งที่เราชอบ ตำแหน่งที่เราชอบทานทุเรียนมากที่สุดคือ ตรงปลายพลูทุเรียนเนี่ย ตรงเนี้ย ชอบ มันจะมีแบบบางพลูมันจะมีเม็ดติ่งเล็กๆ ออกมาใช่ไหม อันนั้นคือแกะกินเลย เฮ้ย เม็ดหนึ่งหมดไปละ ไปต่อ อร่อย อร่อยแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลย เพราะว่ามันคือทุเรียน แต่ว่าอย่ากินเยอะนะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำตาลขึ้น อร่อยอะ แบบว่าเกล็ดหิมะขึ้นเลยค่ะ ได้ที่นั่งทาน อาหารให้เพื่อนๆดูแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ของเราด้วยนะคะ วันว่างเราไม่ได้ทำอะไร ไม่ได้ไปไหนเลยแบบ แต่ถ้าอาหารหมดเราถึงไปตลาด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ เราทุกคนผ่านโควิดไปได้ด้วยดีทุกคนเลยนะคะ อร่อย แต่ว่าจะพยายามไม่ทานเยอะ เพราะว่าตั้งใจว่าจะไม่ซื้อทุเรียนนะปีนี้พอละ เพราะว่าเราทานทุเรียนปีนี้เรารู้สึกว่าเราทานทุเรียนเยอะเกินไปอ่ะ อัดมาอาทิตย์หนึ่งตั้งแต่ ไม่ใช่อาทิตย์หนึ่งนะ อาทิตย์หนึ่งนี้ทานหลายทีละ ซื้อตั้งแต่เมษาเริ่มทยอยกินมาเรื่อยๆ เราก็เลยรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแล้ว เราต้องทานผลไม้อย่างอื่นด้วย จริงๆเราทานผลไม้อย่างอื่นแต่คือพยายามที่จะหลีกเลี่ยงผลไม้ที่มันมีน้ำตาลสูงแบบองุ่น เงาะ ทุเรียน ยิ่งทุเรียนนี่ตัวเลย ก็ตั้งใจว่าพอแล้วปีเนี้ย ไม่ทานทุเรียน ไม่ซื้อทุเรียนแล้ว ก็จะเก็บไว้ทาน หมดตอนไหนก็ตอนนั้น ก็ไม่ซื้อเพิ่ม อร่อย อร่อยมาก คิดถึงอันนึงเลยอะ เพื่อนๆเคยทานไหมต้องแบบยุค90อย่างเรา คือไอศครีมตัดอะ ไอติมตัดตามรถเข็นอะที่มันจะเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ แล้วเขาตัดขายอะ ฟิน อร่อย อยากกินด้วยใช่ไหมล่ะ มือจะแข็งอยู่แล้ว เก่งมากเลยกินทุเรียนหมดไป2 เม็ด เพราะอะไรถึงเก่งเพราะว่ามือมันแข็ง ก็เลยชมตัวเองปกติทานได้เป็นแบบ เป็นภูอะแต่ว่ามันก็ไม่อิ่มหรอกเนาะเพราะว่า เราไม่อยากให้ทานเยอะอุ้ยร่วงในจาน2 เม็ด พอละ เดี๋ยวเอาไปแช่ต่อเอามาอวดเพื่อนๆเฉยๆว่า เราทำไอศครีมทุเรียน ไว้ทานที่บ้านได้ด้วยตัวของเราเองง่ายๆแค่เรามีทุเรียนที่แบบ เป็นปลาร้าเนาะเขาเรียกว่าปลาร้าใช่ไหมคะที่แบบสุกมากๆแบบเยอะสุกเยอะๆอย่างเงี้ยเนื้อเริ่มนิ่มเยอะๆแล้ว อันเนี้ยคือบางคนเนี่ยไม่ชอบทานใช่ไหมเราก็ชอบแบบเวลาทานสดก็จะเป็นกรอบนอกนุ่มในอย่างเงี้ย ถ้าใครไม่ พอถ้าซื้อมาเจอปลาร้าปุ๊บ แกะเนื้อเข้าตู้เย็นเลยฟรีซเลยค่ะรับรองอย่างนี้เลย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Mommy Channel ด้วยนะคะบ๊ายบาย อร่อย แกะไม่ได้ พอแล้ว แกะไม่ได้ก็ไม่ต้องกินแล้ว